ยายแก่เทอร์โบเป็นโยไคหรือว่าภูตผีวิญญาณตัวแรกที่เราได้รู้จักในเรื่อง Dandadan แล้วก็เป็นตัวละครที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งของเรื่องนะครับเพราะว่าเป็นพลังให้กับโอคารุนของเราแต่ว่าตัวละครยายแก่เทอร์โบเนี่ยเป็นผีตัวเดียวภายในเรื่องเลยที่เราไม่ค่อยรู้เรื่องราวเบื้องหลังของเขาอย่างเช่นตอนที่เธอยังเป็นมนุษย์ทำไมเธอถึงตายแล้วทำไมเธอถึงมีพลังเกี่ยวกับความเร็วหรือทำไมเธอถึงชอบอวัยวะอยากดูดไอจ้อนแม้จะเป็นตัวละครที่เราเห็นบ่อยที่สุดแต่ว่าก็เป็นหนึ่งตัวละครที่มีความลับที่เรายังไม่รู้อีกเยอะมากดังนั้นในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงอดีตของยายแก่เทอร์โบซึ่งเป็นอดีตที่ยังไม่มีการเปิดเผยแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยคือเหมือนพยายามบอกใบ้อดีตของยายแก่เทอร์โบผ่านเหตุการณ์ต่างๆผ่านการกระทำของยายแก่เทอร์โบหรือแม้แต่เชื่อมโยงกับตัวละครอื่นๆอาจจะเป็นการบอกใบ้ถึงจุดกำเนิดของยายแก่เทอร์โบก็เป็นไปได้นะครับซึ่งบอกเลยว่าอดีตของยายแก่เทอร์โบสมัยยังเป็นมนุษย์เนี่ยอาจจะมีความน่าหดหู่โศกเศร้ากว่าที่หลายคนคิดโดยข้อมูลที่เราได้รู้ของยายแก่เทอร์โบเนี่ยก็คืออย่างแรกเป็นโยไคสมัยใหม่นะครับก็คือเกิดมาแบบอาจจะร้อยกว่าปีนิดๆแล้วเธอเนี่ยเป็นโยไคที่ไม่อยู่กับที่เป็นโยไคที่ตะเวนไปทั่วประเทศหมอผีหลายคนพยายามตามจับยายแก่เทอร์โบนะครับซึ่งรวมถึงคุณเซโกะด้วยแต่ก็ไม่มีใครสามารถจับยายแก่เทอร์โบได้เพราะว่ายายแก่เทอร์โบนอกจากจะมีความแข็งแกร่งแล้วเธอยังมีความเร็วเป็นอย่างมากนะครับเธอเนี่ยมีความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งจุดนี้ก็เลยทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นโยไคที่โด่งดังขึ้นมายายแก่เทอร์โบตะเวนไปตามพื้นที่ต่างๆแต่ว่าสรุปเธอก็ได้มาหยุดอยู่ที่อุโมงค์อุโมงค์หนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นอุโมงค์แรกเลยที่โอคารุนเข้าไปแล้วก็เจอยายแก่เทอร์โบซึ่งอุโมงค์แห่งนี้ในภายหลังเราก็ได้รู้นะครับว่ามันเป็นอุโมงค์ที่มีคดีข่มขืนฆาตกรรมเด็กวัยรุ่นผู้หญิงเป็นจำนวนมากเด็กผู้หญิงที่ถูกฆ่าในพื้นที่แห่งนี้ก็ไม่สามารถไปเกิดได้จนพื้นที่แห่งนี้กลายเป็นบริเวณพื้นที่ของสัมภเวสีสัมภเวสีก็คือเจ้าปูน้ำจืดที่เราเห็นนะครับซึ่งเป็นวิญญาณของเด็กหลายๆคนมารวมกันกลายเป็นสัมภเวสีแล้วยายแก่เทอร์โบก็ได้มาเจออุโมงค์นี้ยายแก่เทอร์โบก็เลยรู้สึกอยากจะเอาตรงเนี้ยมาเป็นอาณาเขตของตัวเองอยู่ร่วมกับเด็กพวกนี้ที่กลายเป็นสัมภเวสีจนในที่สุดยายแก่เทอร์โบก็ได้พื้นที่เป็นหลักเป็นแหล่งของตัวเองนะครับตั้งอาณาเขตของตัวเองอยู่ตรงนี้แต่ว่าหลังจากที่พวกโอคารุนสามารถเอาชนะคุณยายสปีดได้สัมภเวสีปูตัวนี้ก็ได้รับการปลดปล่อยแล้วก็ไปผุดไปเกิดนะครับส่วนคุณยายสปีดเนี่ยก็ได้มาอยู่กับโอคารุนก่อนที่จะถูกย้ายเข้าไปอยู่ในร่างตุ๊กตาแมวในภายหลังซึ่งนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของยายแก่เทอร์โบที่เราได้รู้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นว่าข้อมูลเนี่ยเรารู้เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้น้อย มากๆแต่ทฤษฎีที่เราจะหยิบมาคุยในวันนี้นะก็อาจทำให้เราได้รู้เรื่องราวในอดีตของยายแก่เทอร์โบมากขึ้นนะครับผมซึ่งคนที่เขาตั้งทฤษฎีเนี่ยเขาก็ได้มีการเกริ่นไว้ว่าอดีตของยายแก่เทอร์โบอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศที่ถูกฆ่าตายภายในอุโมงค์จนทำให้ยายแก่เทอร์โบเนี่ยเลือกที่จะปักหลักอยู่ที่อุโมงค์ตรงนี้เพราะว่าเธอสงสารเด็กเหล่านั้นและเธอก็อยากจะอยู่เป็นเพื่อนเด็กเหล่านั้นจนกว่าเด็กเหล่านั้นเนี่ยจะถูกปลดปล่อยหรือว่าไปสู่สุคติโยไคภายในเรื่อง Dandadan ทุกตัวจะมี character ของตัวเองในตอนที่เป็นมนุษย์กับตอนที่กลายเป็นผีแล้วไม่แตกต่างกันมากขนาดนั้นมันจะมีความเชื่อมโยงกันอยู่ยกตัวอย่างผีผาดโผนผมสลวยตอนที่เธอเป็นมนุษย์เนี่ยเธอก็เป็นนักบัลเล่หรือว่านักกายกรรมที่สูญเสียลูกสาวของตัวเองให้กับแก๊งทวงหนี้ไปใช่ไหมครับจนเธอเนี่ยพยายามตามหาลูกแต่ว่าก็ไม่เจอจนเธอเนี่ยก็ตัดสินใจกระโดดลงมาจากตึกหรือว่าฆ่าตัวตายนั่นเองซึ่งตอนที่เธอกลายเป็นผีแล้วสิ่งที่มันเชื่อมกับตอนที่เธอยังเป็นมนุษย์อยู่ก็คืออย่างแรกเธอเป็นผีเกี่ยวกับกายกรรมนะครับมีสไตล์การต่อสู้ที่ค่อนข้างผาดโผนเป็นกายกรรมอะไรแบบนี้และอีกหนึ่งอย่างก็คือชุดที่เธอใส่มันเป็นชุดแบบเดียวกันกับชุดที่เธอซื้อให้ลูกของเธอหรืออีกตัวละครหนึ่งก็คือในตาปีศาจนะครับในตาปีศาจเนี่ยเป็นเด็กที่เหมือนถูกขังไว้ในห้องใต้ดินแล้วเขาเนี่ยก็เพียงแต่มองออกมาจากช่องหน้าต่างเล็กๆมองดูเด็กคนอื่นเล่นกันซึ่งความปรารถนาของเขาเนี่ยก็คือเขาอยากจะออกไปเล่นกับคนอื่นๆเขาอยากให้เด็กคนอื่นๆมองเขานะครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะไปเล่นด้วยซึ่งด้วยเหตุนี้พอเขาตายแล้วก็กลายเป็นผีไปแล้วเนี่ยเขาจึงสาปแช่งผู้ที่มองดูเขานะครับก็คือกลายเป็นในตาปีศาจคนที่มองเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกอยากฆ่าตัวตายแล้วตอนก่อนที่เขาตายเนี่ยเขาก็สวมกางเกงในแค่ตัวเดียวนะครับหลังจากที่เขากลายเป็นผีแล้วกางเกงในตัวนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นยูนิฟอร์มของเขาด้วยแล้วก็เป็นเหมือนวัตถุต้องสาปชิ้นหนึ่งเลยซึ่งอย่างที่เห็นว่าโยไคทุกตัวตอนที่เป็นมนุษย์กับตอนที่ตายแล้วมีความเชื่อมโยงกันนะครับทีนี้เรามาดูตัวคุณยายสปีดกันบ้างดีกว่าคุณยายสปีดเนี่ยยังไม่มีอดีตออกมาให้เราเห็นนะครับว่าอดีตเป็นยังไงแต่เราก็พอจะสันนิษฐานถึงพฤติกรรมของคุณยายสปีดได้นะครับอย่างแรกเลยคือคุณยายสปีดนะมีความเกี่ยวข้องกับอวัยวะเพศเหมือนเป็นพลังคำสาปอะไรบางอย่างของเธอนะครับที่แบบเออเวลาดูดไอ้จ้อนคนอื่นแล้วจะสิงร่างคนอื่นได้อะไรประมาณนี้มันจะมีความเกี่ยวข้องกับอวัยวะเพศซึ่งเมื่อเอาสิ่งนี้มารวมกับความเห็นอกเห็นใจที่เธอมีต่อเหล่าเด็กผู้หญิงที่ถูกทารุณกรรมฆ่าตายภายในอุโมงค์ที่เธอไปอยู่เราก็น่าจะสามารถสันนิษฐานได้คร่าวๆนะครับว่าอดีตของยายเทอร์โบเนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางเพศที่รุนแรงมากๆนะครับยายแก่เทอร์โบเป็นโยไคที่พร้อมปกป้องเด็กที่กำลังจะถูกล่วงละเมิดทางเพศซึ่งตรงนี้มีสองเหตุการณ์ที่ยกตัวอย่างได้นะครับเหตุการณ์แรกก็คือใน ตอนแรกเลยที่โมโมะเนี่ยกำลังจะโดนไอ้พวกเซอร์โปมันข่มขืนยายแก่เทอร์โบก็ได้โผล่มาขัดขวางส่วนเหตุการณ์ครั้งที่สองนะครับก็คือตอนที่ไปทำภารกิจที่บ้านของจิจิตอนที่โมโมะกำลังอาบน้ำอยู่แล้วมันมีไอ้แก๊งลุงหื่นนะครับที่มันเล่นจระเข้ดำน้ำมาจะมาล่วงละเมิดทางเพศโมโมะในตอนนั้นยายแก่เทอร์โบก็ได้โผล่เข้ามาช่วยโมโมะซึ่งถึงแม้ยายแก่เทอร์โบจะทำท่าทีแบบเออไม่ได้ตั้งใจจะช่วยมันแค่บังเอิญช่วยแต่คนที่ตั้งทฤษฎีเนี่ยเขาเชื่อว่ายายแก่เทอร์โบจงใจช่วยนะครับในตอนที่ยายแก่เทอร์โบถูกย้ายเข้ามาอยู่ในร่างแมวแล้วในตอนแรกยายแก่เทอร์โบก็ไม่ให้ความร่วมมืออะไรทั้งนั้นแถมยังทำท่าทีแบบหยิ่งยโสใส่ด้วยคุณเซโกะที่เห็นก็หมั่นไส้เอาไม้พัดเข้าไปตีนะครับผมจนยายแก่เทอร์โบเนี่ยต้องบอกว่าขอโทษอาจารย์ยอมแล้วคุณเซโกะก็ได้บอกว่าไม่ใช่ฉันไม่ใช่อาจารย์เว้ยซึ่งจุดนี้จะมองเป็นแก๊กก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะมองว่าสิ่งนี้มันอาจจะไปเชื่อมถึงอดีตจริงๆของยายแก่เทอร์โบหรือเปล่าบางทีในสมัยวัยรุ่นของยายเทอร์โบเนี่ยเธออาจจะเป็นเด็กนักเรียนที่ชอบก่อปัญหาต่างๆเธอก็เลยอาจจะโดนครูลงโทษโดนครูตีอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็เลยมีปฏิกิริยาแบบเออขอโทษอาจารย์บวกกับยายแก่เทอร์โบเนี่ยตอนที่อยู่ในร่างแมวแล้วเธอเนี่ยก็ยังอยากจะไปโรงเรียนกับโอคารุนแล้วก็โมโมะด้วยเธอเนี่ยแค่อยากจะมาเดินดูโรงเรียนนะครับอย่างที่เห็นว่ายายเทอร์โบเหมือนจะมาช่วยหาลูกบอลทองคำแต่ว่าก็ดูไม่ได้จริงจังกับการหาขนาดนั้นดูเธอเนี่ยจะ enjoy กับการเดินดูโรงเรียนมากกว่าซึ่งตรงนี้อาจจะสื่อว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยอาจจะมีความทรงจำอะไรบางอย่างกับยายเทอร์โบในสมัยวัยรุ่นแล้วคนตั้งทฤษฎีนี้ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องพลังความเร็วของยายแก่เทอร์โบด้วยความสามารถนี้อาจจะเชื่อมโยงกับก่อนที่ยายแก่เทอร์โบจะตายอาจจะมาจากการถูกไล่ล่าแล้วพยายามวิ่งหนีหรืออาจจะพยายามวิ่งไล่จับคนร้ายหรืออาจจะเกี่ยวกับการแข่งขันก็คือเป็นการวิ่งแข่งหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะสื่อถึงความหมายว่าไปไม่ทันซึ่งไปไม่ทันที่ว่านี้เธออาจจะยังเร็วไม่พออย่างเช่นจะไปปกป้องใครสักคนหนึ่งแต่ว่าเธอไปไม่ทันทำให้ไม่สามารถปกป้องคนคนนั้นได้เพราะว่าเธอยังเร็วไม่พอพอตายแล้วกลายเป็นโยไคเธอจึงมีพลังเกี่ยวกับความเร็วคนตั้งทฤษฎีเนี่ยเลยคิดว่าบางทีเรื่องที่มันเกิดขึ้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวยายแก่เทอร์โบโดยตรงแต่อาจจะเกิดขึ้นกับอาจจะลูกสาวหรือหลานสาวของเธอที่อาจจะเป็นเหยื่อของพวกอาชญากรรมข่มขืนเด็กแล้วก็โดนฆ่าตายจนทำให้ยายแก่เทอร์โบเนี่ยกลายเป็นโยไคเพื่อที่จะแก้แค้นไอ้พวกที่เป็นแบบก่ออาชญากรรมเกี่ยวกับเด็กซึ่งนี่อาจสามารถอธิบายได้ว่าทำไมยายแก่เทอร์โบถึงช่วยโมโมะจากการโดนล่วงละเมิดแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจเด็กที่ตกเป็นเหยื่อของการโดนข่มขืนซึ่งตรงนี้ก็อาจจะสรุปได้ว่าอดีตของยายแก่เทอร์โบเนี่ยต้องมีความเกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดทางเพศการโดนข่มขืน การฆาตกรรมเกี่ยวกับเด็กอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเธอโดยตรงเลยก็ได้หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเธอเช่นลูกสาวหรือหลานสาวหรือเธออาจจะเป็นอาจารย์หรือเปล่าแล้วเกิดขึ้นกับนักเรียนของเธอแต่ผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นกับคนรอบตัวเธอมากกว่าตัวเธอโดยตรงนะครับเพราะว่ายายแก่เทอร์โบตอนเป็นผีน่ะเขาเป็นยายแก่แล้วใช่ไหมตอนเป็นมนุษย์อายุเท่าไหร่มีสภาพยังไงตอนตายมันก็น่าจะคงเอาไว้แบบนั้นผมเลยคิดว่ามันน่าจะเกิดกับคนรอบข้างเธอมากกว่าแล้วเธออาจจะวิ่งเร็วแบบพยายามเข้าไปช่วยแต่ช่วยไม่ทันเลยทำให้เธอรู้สึกว่าต้องเร็วกว่านี้ถึงจะสามารถช่วยคนที่เธอต้องการช่วยได้พอตายแล้วกลายมาเป็นภูตผีหรือว่ากลายเป็นโยไคเนี่ยก็เลยมีพลังเกี่ยวกับความเร็วแล้วก็ต้องการไอจ้อนของผู้ชายเพราะถ้าไม่มีไอจ้อนผู้ชายมันก็ไม่สามารถไปข่มขืนหรือว่าล่วงละเมิดใครได้คือ Dandadan อดีตของพวกโยไคตอนเป็นมนุษย์คือไม่มีดีสักอันนะครับมีแต่เศร้าเคล้าน้ำตาอ่านแล้วให้ความรู้สึกแบบหดหู่นะครับดังนั้นยายเทอร์โบก็น่าจะมีอดีตของตัวเองที่เป็นประมาณนั้นเหมือนกันนั่นเองก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ